สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ วันที่ ห้า ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาววิมลมาศไร่สวัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี และได้มอบหมายให้นางมัณฑนาเจริญรัตน์และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดลำน้ำ คู คลอง ณ บ้านโคกบรรเลง ตำบลบุรุศรี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ หก ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาววิชยาสวัสดิ์นิติกรชำนาญการ เป็นวิทยากรโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ แกนนำจิตอาสา ชุมชนเข้มแข็ง ปลอดภัยยาเสพติด จังหวัดสุรินทร์รุ่นที่หนึ่ง จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาบ้านไทรงาม หมู่ สิบสี่ ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจัดโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันยาเสพติดจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอชุมพลบุรี และชมรมเสริมสร้างพลังเครือข่ายชุมชนไทย เพื่อฝึกให้ประชาชนมีความเป็นผู้นำ เสียสละและมีจิตอาสา โดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการเปิดการอบรม วันที่ แปด ธันวาคม นางมัณฑนาเจริญรัตน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวสุวรรณีภักดี นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงาน และส่งเสริมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และแนวโน้มการเลิกจ้างในสถานประกอบกิจการจำนวน สอง แห่ง จากการตรวจไม่พบว่ามีลูกจ้างติดโควิด สิบเก้า และไม่มีแนวโน้มการเลิกจ้าง และพบว่าสถานประกอบกิจการยังปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานและพนักงานตรวจความปลอดภัยได้มีคำสั่งให้สถานประกอบกิจการดำเนินการให้ถูกต้องแล้ววันที่ เก้า ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา นางมัณฑนาเจริญรัตน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจและกำกับหน่วยฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ องค์การบริหารส่วนตำบลแสลงพันธ์ ซึ่งได้ทำการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทโรบินสันจำกัดมหาชน สาขาสุรินทร์มีสถานประกอบกิจการในพื้นที่เดียวกันเข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง ลูกจ้างทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสอง คน พบว่าหน่วยฝึกได้ปฏิบัติการตามหลักเกณฑ์และข้อกำหนดตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ทั้งนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ โดยบูรณาการร่วมกันกับหน่วยดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบล ในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์รวม ยี่สิบสอง หน่วยงาน ยกระดับเป็นแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับอำเภอในวันเดียวกันนี้เวลา เก้านาฬิกา นางสาววิมลมาศไร่สวัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต และประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่สี่ ณ ห้องประชุมช้างใหญ่ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน และในเวลา สิบห้านาฬิกาได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิด กิจกรรมประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one To be number one Idol ระดับจังหวัดสุรินทร์รุ่นที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อคัดเลือกตัวแทนเยาวชนจังหวัดเข้าประกวดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมช้างเผือกชั้น สาม อาคารครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลเป็นประธานมอบโล่ มอบรางวัล และให้โอวาทแก่เยาวชนและผู้ร่วมงาน คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ